สวัสดีครับทนายเจนะครับวันนี้ก็ไปให้คำปรึกษานะครับคดีมานะฮะเกี่ยวกับเรื่องโดนฟ้องหมิ่นประมาทมานะครับก็ ส่งคำฟ้องมาให้ทางผมดูนะครับผมก็ดูแล้วนะฮะก็มีประเด็นที่จะให้ดำเนินการเนี่ยสู้คดีเนี่ยหลาย ประเด็นเลยนะครับประการแรกเลยเนี่ยนะครับเวลาลูกความชอบมาถามผมเนี่ยนะครับเวลาโดนฟ้องคดีหมิ่นประมาทมาเนี่ยต้องดูอย่างนี้ครับว่า ในข้อความที่มีการโพสต์หรือมีการพูดถึงหรือมีการพิมพ์ลงในกลุ่มแชทใดแชทหนึ่งเนี่ยนะครับข้อความตรงนั้นเนี่ยนะฮะหมิ่นประมาทหรือเปล่านะครับ คำว่าหมิ่นประมาทคือการที่ใส่ความผู้อื่นนะต้องมีข้อความใส่ความด้วยนะแล้วข้อความนั้นเนี่ยนะฮะทำให้เขาเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชังนะครับ ทุกคำพูดที่พูดไปไม่ได้เป็นข้อความหมิ่นประมาททุกคำนะ การพูดถึงคนอื่นไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเราไม่สามารถพูดถึงคนอื่นได้เลยนะครับในชีวิตนี้เนี่ยต้องพูดอยู่กับตัวเองและคู่สนทนาเท่านั้นนะฮะพูดถึงบุคคลที่สามไม่ได้เลยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยรัฐธรรมนูญรับรองสิทธิ์ของเราที่จะให้วิพากษ์วิจารณ์แต่อยู่ในกรอบของกฎหมายนะฮะไม่ไปใส่ความคนอื่นคำว่าใส่ความเช่นอะไรฮะคนนี้โกงคนนี้ทุจริตคนนี้ เป็นคนขี้คุกเป็นคนเอ่อ เป็นเป็นก็เรียกว่าเป็นภัยสังคมอะไรประมาณนี้นะฮะผมมักจะยกข้อความประมาณนี้นะซึ่งเป็นข้อความที่ฟ้องกันโดยทั่วไป ถ้าหากว่าผิดแปลกแตกต่างไปถามว่า ไม่เคยมีแนวคำพิพากษาฎีกาตัดสินเอาไว้เนี่ยก็ต้องอาศัยการบรรยายฟ้องนะเขาก็ต้องอ้างนะฝ่ายโจทก์เนี่ยอ้างมาอยู่แล้วนะฮะว่าการพูดถึงหรือการโพสต์เนี่ยทำให้เขาเสียหายอย่างนั้นอย่างนี้นะครับก็เป็นหน้าที่ของทางจำเลยนะครับที่ถูกฟ้องคดีมาก็ต้องไปสู้คดีนะครับเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นระบบกล่าวหานะฮะเมื่อเขากล่าวหามาก็ต้องไปสู้คดีซึ่งประเด็นที่ผมดูแล้วเนี่ยนะฮะเวลาสู้คดีเรื่องหมิ่นประมาทเลยเนี่ยประการแรกเลยสู้ว่าคำตัวนั้นเนี่ยที่เราโพสต์ไปเนี่ยมันไม่หมิ่นประมาทนะครับเมื่อคำมันไม่หมิ่นประมาท ไม่ต้องไปดูประเด็นอื่นเลยครับนะไม่ต้องไปดูประเด็นอื่นเลยนะฮะ เมื่อไม่หมิ่นประมาทมันก็ไม่ผิดไม่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงไม่ทำให้ถูกดูหมิ่นไม่ทำให้เสียหายใดๆทั้งสิ้นนะครับส่วนประการต่อมาในกรณีที่ต่อสู้คดีเนี่ยอีกประการหนึ่งก็คือยอดฮิตเลยนะฮะใช้น็อกในชั้นไต่สวนมูลฟ้องหรือในชั้นศาลกันมานักต่อนักแล้วนะฮะนั่นก็คือเรื่องของการอ้าง ว่าแสดงความคิดเห็นโดยสุจริตนะฮะ การที่จะอ้างบทยกเว้นความผิดเนี่ยหมายความว่าข้อความต้องหมิ่นประมาทก่อนนะ แต่ หมิ่นประมาทก็จริงแต่ไม่ต้องรับผิดไม่ต้องรับโทษไม่มีความผิดเพราะว่า แสดงความคิดเห็นโดยสุจริตในฐานะที่มีส่วนได้เสียกับเรื่องนั้นนะครับอ่านะฮะในดีเทลของข้อกฎหมายเนี่ยนะครับก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยกันอีกนะฮะแสดงความคิดเห็นโดยสุจริตเช่นเป็นประชาชนทั่วไปวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐ วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลนะหรือหน่วยงานนั้นๆนะหรืออาจจะเป็นคู่กรณีกันในคดีนะกล่าวถึงเอ่อเรื่องราวในคดีหรือว่ามีกรณีพิพาทกันมานะครับแล้วก็เลยมีการกล่าวถึงในเรื่องนั้นๆนะฮะศาล ฎีการรับรองเอาไว้หลายคดีแล้วนะครับก็คือเป็นการป้องกันส่วนได้เสียนะครับเป็นการแสดงความคิดเห็นโดยสุจริตนะฮะส่วนเรื่องอื่นๆนะฮะที่เป็นข้อต่อสู้ลำดับรองๆก็เกี่ยวกับเรื่องอายุความนะฮะหรือเรื่องของเอ่อไม่ได้ส่งผลให้เกิดความเสียหายนะครับอันนี้ก็เป็นข้อต่อสู้หลักๆนะฮะที่ใช้ดูใน เรื่องของหมิ่นประมาทนะครับเท่าที่จะเอามาเล่าได้นะครับแต่ว่าปกติแล้วเนี่ยเวลา ทนายความไปสู้คดีเนี่ยก็จะมีดีเทลมีรายละเอียดอะไรเยอะกว่านั้นนะฮะที่ที่จะต้องดูจำแนกแจกแจงแต่ละคดีนะก็ต้องดูกันอย่างละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะถ้าใครที่มีปัญหาถูกฟ้องหมิ่นประมาทถูกแจ้งความหมิ่นประมาทอยากให้ทนายเจไปสู้คดีให้ก็ติดต่อ สอบถามเข้ามาได้นะครับหรือใครที่อยากจะฟ้องหมิ่นประมาทนะครับก็ส่งข้อความหรือสอบถามเข้ามาได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวจะดูให้นะฮะถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ